สคส.จัดงาน PDPA Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมส่งเสริมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและเครือข่าย DPO ครบเครื่องเรื่อง PDPA ตอกย้ำความสำคัญของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และเพื่อผลักดันมาตรการเชิงนโยบายให้สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรี โดยมีนายประเสริฐ จันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานในพิธี ซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดชลบุรี
การจัดงาน Expo ครั้งนี้นะครับเราได้คาดหวังถึงการยกระดับในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่ให้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในเรื่องการส่งเสริมก็ดีการที่เราได้สร้างระบบเครือข่าย ดี พี โอ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ดำเนินการเพื่อให้ข้อมูลส่วนบุคคลทั้งทั้งทั้งบุคคลทั้งรูปแบบอื่นๆนี่ได้รับการคุ้มครองที่ถูกต้องครับและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นด้วยว่าประเทศไทยนั้นมีการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนเรื่องแรกเรามีเทคโนโลยีที่มีความพร้อมนะครับมีระบบเทคโนโลยีที่มีความพร้อมและเครื่องไม้เครื่องมือเรื่องที่สองก็คือเรามีกฎหมายด้าน PDPA ที่มีความพร้อมแล้วก็เป็นลำดับต้นๆในโลกซะด้วยซ้ำนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้นี่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยเพราะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับก็คือการการที่เรามีกฎหมายที่มีความแข็งแกร่งแข็งแกร่งนะครับและมีการออกกฎระเบียบต่างๆเนี่ยเข้ามาตลอดเวลาเนี่ยเพื่อสร้างสร้างองค์ความรู้แล้วก็สร้างสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนนะครับมาตรการนี้เนี่ยที่เราเป็นเป็นความตั้งใจของเรานะครับว่าเราอยากให้ให้ไม่มีเลยให้เหลือศูนย์ได้ก็ยิ่งดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องยอมรับว่าต้องยอมรับว่าภายใต้การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเนี่ยทำให้มิจฉาชีพเนี่ยหรือผู้ไม่หวังดีเนี่ยได้มีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการเข้ามาเข้ามาล้วงข้อมูลนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำงานอย่างหนักตลอดเพื่อให้สู่จุดมุ่งหมายดังกล่าวที่เราตั้งใจไว้ในเรื่องให้ค่าความเสียหายไม่มีเลยประชาชนจะได้ความเชื่อมั่นนะครับว่าเมื่อถูกละเมิดข้อมูลเนี่ยประชาชนจะต้องรู้ว่าว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยทางสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้ได้มีการเปิดบริการให้กับพี่น้องประชาชนทั้งในรูปแบบของออนไซต์ทั้งในรูปแบบของออนไลน์นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีศูนย์ที่เราเรียกว่าศูนย์ Eagle Eye ในการสอดส่องดูแลในการช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวก็ประชาชนก็จะได้ประโยชน์นะครับว่าเพราะวันนี้เนี่ยการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเกิดขึ้นจำนวนมากและเป็นหน้าที่ที่เราต้องให้องค์ความรู้กับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันเราเราลงไปแล้วครับเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ลง ลงไปทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกัน เป็นหน่วยงานภาครัฐหนึ่งเรื่อง ภาคเอกชน สี่ เรื่องนะครับ ก็ในวงเงินปรับไป สิบสี่ ล้านบาทนะในปี หกแปด เนี่ย ปี หกเจ็ด ปรับไป เจ็ด ล้านแล้วเอาจริงนะครับ เอาจริง ก็ฝากเตือนทุกหน่วยงานนะครับ ที่มีข้อมูลส่วนบุคคลแล้วท่านไม่ได้ดูแลปกป้องให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ และถ้ามีความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย องค์กรของท่านนี่ต้องต้องรับผิดชอบนะครับ เพราะนั้นท่านป้องกันแต่เนิ่นๆ ไม่ให้เกิดความเสียหาย เป็นการขยายเครือข่าย ดี พี โอ หรือพนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่ให้ให้มีเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับ เพื่อสร้างเครือข่ายให้มีความเข้มแข็งนะครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว